ที่ทำให้โมอยู่จนถึงวีคที่8ได้ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็สัญญาว่า จะตั้งใจเรียนตั้งใจทำให้ดีที่สุดสำหรับทุกผลงานแต่ว่า ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ แต่ว่าอยากบอกจริงๆว่าขอบคุณมากๆค่ะ ตรงนี้ได้ปะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สวัสดีค่ะ แตงโม V2 นะคะ ก็ วันนี้ก็ตั้งใจอัดคลิปวิดีโอนี้เพื่อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยได้อัด ไม่ค่อยได้ลงคลิปวิดีโอเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะบอกความรู้สึกว่า รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมากๆ ทุกๆ ครั้งที่เห็นทุกๆคนมาให้กำลังใจทุกๆวันเสาร์เลย แล้วก็ขอบคุณทุกๆป้ายไฟด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตก็ถ้าไม่มีพวกคุณก็คงอยู่ไม่ได้ถึงขนาดวีคที่ 8 ขนาดนี้ แล้วก็สำหรับวีคนี้ก็ มาบีนะคะ ก็เป็นการ เปลี่ยนแปลงใหม่ ก็อยากจะให้ทุกคนรอดูแล้วกันนะคะ ว่าวันเสาร์โมจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะคะ กับพวกเราทีมฝากรักนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ แตงโม V2 นะคะ ก็ วันนี้ก็ตั้งใจ